ກາບສະຫວັດດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ F C ເບິດສູ່ຜູ້ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນມື້ນີ້ກໍຊິແປກໆແນ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເສື້ອຊູຊີບເນາະ ທີ່ຕາພີ່ນ້ອງ ຕາທາງອັນນັ້ນເນາະ ທີ່ເອີພີ່ນ້ອງກໍຄືຊິຮູ້ແຫຼະເນາະ ນ້ອງອັນກໍຊິບໍ່ອະທິບາຍເນາະ ແລ້ວກໍມີແຕ່ກໍຊິຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຂອບໃຈຕາຫຼາຍໆເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈອີ່ຫຼີເນາະ ທີ່ເພິ່ນຝາກເສື້ອຊູຊີບມາໃຫ້ນ້ອງອັນເນາະ ແລ້ວກໍຝາກມາໃຫ້ທີມງານພີ່ນ້ອງ F C ที่ผู้ใดที่เคยติดตามช่องพวกทีมงานเฮาก็เห็นนี่แหละเนาะพี่น้อง เป็นเสื้อจากตาเนาะพี่น้องทางฝั่งไทย เพิ่นให้พี่ตามซื้อพี่ให้พี่ตามซื้อแล้วก็ฝากมานำบ่าวสุกเนาะ แล้วก็เอามาให้ทีมงานเนาะ แล้วก็ให้น้องอันตัวหนึ่งพี่น้อง ให้น้องอันมาใส่สำหรับแล่นเรือเนาะ เพราะว่าย้านแบบว่าตกน้ำตกในเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้องอันก็แล่นเรือมาหลายหลายปีแล้วพี่น้อง เป็นปีเนาะ เป็นปีสองปีแหละ ปีปีกว่านี่แหละพี่น้อง เพราะว่าน้องอันหาก็เริ่มมาได้แล่นเรือช่วงนี้แหละเนาะ น้องอันก็ชินกับน้ำกับอิหยังเนาะ บ้านเราบ่ได้ย้านน้ำปานใดนะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเราเกิดแต่ใหญ่มานะ เกิดมาก็เห็นน้ำแล้วก็พากันอาบน้ำเซก็เลยบ่ได้ย้านน้ำหั้นนะ แต่ว่าคนอื่นที่เพิ่นเห็นมันก็อันตรายเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็อันตรายดี มื้อนี้น้ำขึ้นเนาะพี่น้อง นี่ น้ำขึ้นเนาะ ได้น้องมอเป็นตากล้องเนาะพี่น้อง เพิ่นมาดิน มื้อนี้น้ำขึ้นน้องอันแล่นเรือ คนเที่ยวดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ แต่เช้ามาน้องอันก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าวนนำนำข้ามเรือมันยากอะดี น้ำขึ้นมันก็แฮ่งยาก เพราะว่าเราเอารถเอาหยังเข้ามันก็ยาก มันท่ามันจะแคบเนาะพี่น้อง เสื้อชูชีพ เดี๋ยวมื้อนี้น้องอันสิมาลองโตนน้ำให้เบิ่งเด้อ ถ้าเราตกน้ำหั้นนะ มันสิจมอยู่บ่ใส่เสื้อชูชีพหั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวมาท่าเบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเบื้องทางท่า น้ำมันขึ้นหลายเติบเลยพี่น้อง นี่เนาะ น้ำมันขึ้นอันนะพี่ เดี๋ยวขอจะเจอ น้ำมันขึ้นฮอดครึ่งท่าเนาะพี่น้อง ถ้าเทียบใส่ก็ครึ่งฝั่งเนาะ เกือบจะเต็มฝั่งครึ่งฝั่ง ค่าเรือก็รถจักรคันละสิบพันกีบ แล้วก็คนคนละห้าพันกีบเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณจักบาทน้อ น้องอันก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องว่าจักบาท เดี๋ยวสิขึ้นให้ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง น้ำมันขึ้น มื้อเช้านี้ข้ามรถหลายเติบเลยพี่น้อง ข้ามรถข้ามคน เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อใกล้ห่อข้าวเด้พี่น้อง มันเป็นมื้อใกล้ห่อข้าวก็เพิ่นก็พากันไปปากซงปากเซเนาะพี่น้อง ไปซื้อของมาเตรียมห่อข้าวห่อน้ำเนาะ ห่อข้าวตามประเพณีนั่นแหละพี่น้อง ประเพณีเดือนห่อข้าวเดือนเก้าตามประเพณี เด็กน้อยก็มาดิ้นในทางท่าพี่น้อง น้ำขึ้นนี่ ດຽວຊິມາເທສເສື້ອໃຫ້ຟັງວ່າ ສົມມຸດວ່າຕົກນ້ຳບາດນີ້ມັນກໍຊິຈົມຫຼືບໍ່ຈົມເນາະ ຊິມາລອງແບບກໍຊິອາບນ້ຳເລີຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ
มึงบอกแม่
มันຮ້ອນເນາະ ເດັກນ້ອຍຊວນອາບນ້ຳກໍເລີຍຊິອາບໜ້ອຍໜຶ່ງ ຊິລອງເສື້ອເລີຍວ່າຖ້າເຮົາຕົກ
บอกเลยมันไม่เกิด
ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ມັນມັນບໍ່ນ້ຳບໍ່ໄດ້ໄຫຼເນາະ ຖ້າບ່ອນອື່ນຫັ້ນຊິໄຫຼໄປເລີຍ
คมคืนนะ
ຊິລອງແບບວ່າຖ້າເຮົາຕົກ ນ້ຳຫັ້ນນະ
เออบายกูบายมันเกิดยืนก่อน
ເຮົາຊິຈົມບໍ່ເນາະ
ใช่
ล็อกรถ
ມາ
รถก่อนรถ
ຂີ້ຄ້ານເມືອເອົາເສື້ອເດ້
แก้เสือดุนะ
ພ້ອມບໍ່ ໜຶ່ງ
ปิดหน้ากา
ສອງ ໜ້າຈະບໍ່ຈົມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ບໍ່ຈົມເນາະ
เออพี่แหวน
ແຕ່ວ່າມັນຫັກ
ว่าจมทำ
ແຕ່ວ່າມັນຫັກຊິລອຍຍາກ ຢ່າມາຈ້ອງອ້າຍອະໄລ ໂອ້ ໄປເຂົ້າຝັ່ງ ເຂົ້າຝັ່ງ
เขาว่าเขาเราใครใครที่ได้คือ
ເຂົ້າ ມາຟັງ ໝໍໜ້ອຍຕົວນີ້
ว่าก็คือใคร
ทำอะไรเขาทำเลย
ບໍ່ຈົມເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຫັກລອຍຍາກ ມັນບໍ່ຈົມພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນຖ້າເວລານ້ຳໄຫຼຫັ້ນເຮົາລອຍບໍ່ໄດ້ ເຮົາຕ້ອງນອນຈັ່ງຊີ້ ເພາະວ່າເທັກນິກ
อันก็จะใส่แล้วก็จิ๊บวายไปน้ำดีไลไปเลย
ບໍ່ໄດ້ຈົມເດີ້
ไม่มาไม่จมเขาว่านาโตกันอ๋อ
ເຮືອເຂົາເຈົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ເດັກນ້ອຍມາຫຼິ້ນນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໃຫ້ເດັກນ້ອຍໃສ່ ເດັກນ້ອຍຢາກໃສ່
เข้ามาเนี่ย
ເຂົາບໍ່ໄດ້ມາດ ເຂົາມັດບໍ່
เข้ามาเนี่ยเดี๋ยว
ເຮັດແນວໃດກໍໄດ້ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ດຽວເຮົາກໍສຸກແຫຼະ
เนาะ
ชาติหน้าแม่คือนี่ฝนตกอ่ะ
ໂອ້
จะออกมาแห้งแท้
กับบ่ปานใด
ຝົນມັນຕົກເມື່ອຄືນນີ້ເນາະ ມັນກໍ
ตกมันสิบ่แห้งคือนี่เนาะ
ແຮງເຕີບ
แต่ว่าโยมก็ตกไปขึ้นแต่ว่าบ่แห้ง
ໄປສຸກ
ไปมามื้อเช้าบ่มา
ไปเขาเขาเขาเย้าชุกให้
สูงขึ้นด้วยยังสิมาขึ้นอยู่เนาะ
ผู้เฒ่านี่พูดเนาะอยู่
หมอหมอสิขับได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
ເອົາດີໆ ຂັບເຂົ້າອັນນັ້ນໄດ້ຢູ່ບໍ່ ຊຽນຢູ່ບໍ່ນີ້
ไป
โทรศัพท์ก็ได้
นึกจะเบาก็
มื้อนี้บ่ มื้อนี้คนละห้า รถจักรคันละสิบ
คันละสิบพันบ่รู้จัก
แม่น
จ่ายคันละสิบพัน
มาน้ำท้องตกน้ำปากเต้อยู่ทางไหนไปไหน
เขาบอกเขาสิลงจ่ายเขาขี้ข้านมาจ่ายตัวแล้ว เอาพันกับพ่อที่เฮาเขาคือเด็กนี่
ที่มาที่มา
ว่า
ที่มา ที่มา คนละมาทำไงแต่ว่าสองคนจะคนละมาทำกัน จะมาทำกันจะมาขึ้นรถแต่ว่าโอ้ย อย่าบังอย่าบังมึง
ไปไป เซียนอยู่บ่เนี่ย
ฮะ
สิขับเข้าได้อยู่บ่ ขอบใจเด้อ บ่ฟ้าวเร่งเด้อ ถ้ามันติดห้องก็จั่งเร่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ฝนตก เร่ง โอเค ไว้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อจั่งซี้แหละ
อยากคนตายได้ก็ได้ก็ได้
นี่ นี่ <laughs> ฝนก็ตกเด็กน้อยก็พอเด็กน้อยบัดนี้อ้าว
กูอยากตายบ่กูโดนหันหัน กระตุกกระตุก มันมาหักบ่ มันมาหักบ่นี่
บ่ฮักดอก ข้ามไปเท่าใดคันนี่ เอ้ยไหม้คือกัน
เว้น รถใหญ่ รักใหญ่
ห้วยห้วย
รักหน่อย
พอไปไว้นะไว้
ไม่ โอ้ยแม่แต่ คือหุย
ตอนนี้ก็
เอาเลย
แดงๆนะพี่น้องสีแดงๆค่ำๆ
ยังวัน สอบละห้าพันเด้อทั้งค่าแบกทั้งค่าคนนี่สอบละสิบข่อยเอาน้ำมันเด้อ
ถือไว้ก็จัง
เขาว่าจะเท่าแล้วเขาว่าจะแบกบ่ได้บ่แม่นเนาะ
โอ้ เอารุ่นนี้ยาเลยเด้อ คุณ
โอ้ ເບິດແລ້ວບໍ່
ไปเฮ็ดรถไอ้นี่เห็นรถขาว
นักคนนั่นดิ
ไผจะมาส่งเจ้ารถคันใดจะ
ไปขอเจ้ารถเอาไปไว้นอกขอเจ้ารถจักรมาอีก
โอ้เจ้าว่าขับมาเอง
เออ
แสดงว่าเจ้าบ่ได้ไปนำบ่ตอนนี้นี่
ไปไหนบ่แล้วไปเอารถจักรก่อน
นี่ตีนี่เจ๊
จะเอารถไปไว้พุ่นขอเอารถจักร
อ๋อ
โอ้ยจะเสียใจเลยนี่
ไผล่ะสิเอาปุ๋ยขึ้น
เอ้
โอนก่อนได้นี่
เดี๋ยวให้ข้อยย่อไว้ให้บ่
มึงเอาไว้หันบักกุมารมาเจ้าเขาเลย
โอ้
เอาทีมไว้หัน
จ่ายก่อนจ่ายก่อน
บ่บ่บ่
จ่ายก่อนนะห่วย
เอาใจ
บ่ได้เด้อเด้อ
คุณพันกีบเอาว่าพันหนึ่ง เอาบาทหนึ่งนี่เอา
บ่ได้บ่ได้ดิ
ไป เพิ่นฝากปุ๋ยมาให้เราย่อลงไว้ให้เนาะพี่น้อง เราก็ เดี๋ยวเราย่อลงไว้ให้เพิ่นเนาะ
กบบ่นี่ยังได้นี่นี่ โอ้ย ยังได้นี่นี่
ไปข้ามไปฝั่งนะพี่น้อง
กบ
ฝนมืดมาแล้วเนาะพี่น้อง ผู้เบื้องนะ
ฝนบ่ตกแหละมัน
โอ้ฟ้าก็ฮ้อง
นั่งอยู่ดีเด้อเจ้าหน้าที่มันเป็นนะ
<laughs>
พัดไปดีแล้วเจ้าหน้าที่มันเป็นต้องตามนะ
อย่างสิ โอ้ฝนก็คือสิตกนี่เนาะ ระวังไม้เด้อเธอ ได้อยู่บ่เดะ ได้อยู่บ่
คนใจ
เอาได้เฉย หาเพิ่นหาเขาใน เออ นี่นะพี่น้องเราก็เอาไว้ให้เพิ่นอยู่นี่เนาะ อุ้ย ลมก็พอลม ฟ้าเมื่อเนาะ ฟ้าฝนสิตกเด้อพี่น้องเออจนตกแล้วบ่แม่นว่าสิตกหรอก ไปขามส่งเพิ่นนะเราก็จะเมื่อบัดนี้ครับ เฮ้ยฝนสิตก ขอย้านจะบ่วิดอันนี้เนาะบ่วิดนาคามเนาะ
บ่วิทย์นะคะแม่น
ฝนตกเด้
ใช่มันรถเดี๋ยววะ
ตุนเด้อ
วิทย์นะคะใครอยู่แล้วนะคะมันทางเปื่อนได้
บ่วิดดอก ตกเลยแหละนี่ก็ยังหยิบๆเด้อเดะ
โอ้น้ำแห้งเนาะน้ำแห้งแห้งเนาะ
เออ น้ำแห้งเบิดสองเบื้อง ฟ้าพี่น้องฝนตกเด้อเนาะ
ตีเพื่อนหน่อยกูสับสับ สับเพื่อนกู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 
โอ้ฝนตกเด้อเบิ่งนะ
มันอาจจะซ้ำนี่เนาะแต่มันโลกเนาะ
อันนี้ อันนี้เรือยางโรงบาลเนาะเอ้อ มันตกแล้วเด้เราสิเปียกเด้อคันเราบ่เข้าร่มนี่ เรือก็จอดไว้นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังตก
ตากว่า
บรรยากาศ เด็กน้อยก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้องอั๋นก็บอกตลอดเนาะ บอกว่ามันอันตรายก็บอก บ่ให้เด็กน้อยดิ้นที่มันอันตรายหลาย แต่ว่าก็ยังอันตรายอยู่เนาะ โอ้ฝนตกแล้ว ป๊าด
แม่กับตรงนี้เนาะ กลาง
หรือบ่เร่งก็ได้บ่เร่ง เฮ้ย ลงมาในตีน้ำเขาเหือหาได้แล้ว
เอาบ่ได้หรอกนั่งสี่หาลิตร
ตา
เอาอยู่หลอด
อ่าพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็เซาตกแล้วเนาะตอนนี้เป็นตอนแลงๆ บรรยากาศ
เฮ้ย
ดีมาก
พี่โบ ว่าละตื้อ
มอรถ
หมอดไก่โพด
ฮ้าย ฮอดแล้ว น้องอ้นกับอีพ่อมาเนาะ
รอดรอนี่
จ๊ะเอ๋ เฮ็ดอิหยังตื้อ จ๊ะเอ๋
ยังไงเราก็สัน
โอ้เอาข้าวสารมา
แม่นว่าข้าวสารเท่าย่อไปตะเว้าค่ะ
กำลังมันหลายเฮ้ย
บ่ย่อเว้า
จ๊ะเอ๋ ไปขึ้นมา
กำลังมันหลาย
ถึงมันความเมื่อ เว้า
ได้บ่ได้อยู่บ่
รถนี้ห้อง
นั่งลงไหม
มาสิใช่นะ
สบายดี สบายดีพี่
บ่ไปหรอกเมื่อหรอก
สบายดีเอาเอาสบายดีแน่ละ
แต่มันได้
สบายดีแน่เอาดีแน่
เอ้าดีน้ำไออันนะดิ
ดีงามๆแน่
ดีงามสบายดี
น้องอ้นมาแต่นอกเนาะพี่น้องไปบางมื้อเช้านี่ ไปตอนเช้าตอนแดงมา
ยังเลยอยู่เลย
ຢ້ານຢູ່ບໍ່ ຢ້ານຢູ່ບໍ່ນ້ອງເອິນ
เดี๋ยวบอกต้นงานต้น
น้องม่วนที่
นี้แม่
ຢ້ານບໍ່
น้องอ้วนกับม่วนแหละน้องอ้วนง่วงนอนแล้ว
อ่ามันเหยียบตีนกูแล้ว
ໂອ້ຍ ນ້ອງໂອນພີ່ນ້ອງ ເມືອນອນເດີ້
ไม่นอนดอก
ເອີ ເພິ່ນຢ້ານວ່າຈາກຢ້ານຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນຂ້າມປະຈຳເນາະ ເພິ່ນບໍ່ຢ້ານເດ້ ນ້ອງໂອນຂ້າມ ເລື້ອຍໆ
มีเสือมีมีเสือชูชีพผู้เดียวได้สิบอก
ไม่ค่อยมาเต้นถึงนะคะ
ถ้าเดี๋ยวก็ตัดมันน้องมันใส่ไปอ่ะเนี่ย กูทันไปไม่ได้อุดม กูดันมาพอดีหนา
อ้าน้องโอน
ที่แอบติดนะโคตร
น้องโอนมาแต่น้องพี่น้อง
เนี่ยกันเยอะที่ต้นเพื่อนแน่
เก่งในดอนน้อยหนึง
เท่านี้แหละ
น้องโอน
สบายดีนี่
สบายดีเนี่ยติ
สบายดีนี่สิ
ดี
สบายดี
นาพัด
ตื่นแต่นอนบ่
โอ้ยง่วง ง่วงนอนง่วงนอน
ง่วงนอน
ง่วงนอน
ไปลงมาเนี่ยโอ้ยโอ้ย
หน้าบูดอะดิเฮ้ย
ง่วงนอน
ตื่นโยมตื่นโยมโยมหา
เป็นบาทเลยเนาะ
คือคน
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
คือคนบริเสพนี่
ฮ่า
ไปขึ้นวันนี้ฮอดเด้อ
ต้นแม่เปาะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
ต้นแม่เปาะ
ฮอดแล้ว เอาไว้ซะพอได้ ยัดมันไปเมื่อ
ไปที่ไหน
ไปสิว่าเกี่ยวบ่ดี
ขึ้นบ่ แล้วคือมันแก
<laughs> ขี้เกียจพี่ดึกจ้ะ บ๊ายบายเนี่ยเมื่อบ๊ายบาย
นี่ท้องมี
บ๊ายบายเนี่ยวันหนึ่งบ๊ายบาย เมื่อช้า ฟ้าพี่น้องบรรยากาศ อันนี้ก็น่าจะแม่นเที่ยวสุดท้ายแล้วเนาะของมื้อนี้เนาะ เที่ยวสุดท้ายแล้วพี่น้อง เพราะว่าบางกี้นี่คนข้ามบักหลายๆหนึ่งเขาเจ้ามาแต่เซเนาะพี่น้องแต่ก็ บ่ได้ถ่ายเอาเขาเจ้าเนาะเพราะว่ามันยากบ่มีไผขับเรือ
แล้วอันนี้นะ
มีแต่น้องอันเนาะครับดีที่สุดในนี่ก็น้องอันก็ต้องเป็นคนขับเพราะว่า ลูกค้าก็บ่ไว้ใจเนาะพี่น้องบ่ไว้ใจ <laughs> ให้แต่น้องอันเนาะครับเพราะว่าน้องอันเป็นผู้ใหญ่แน่เนาะครับเพื่อก็เก่งแน่ ในกล่องนี่มันยังแจ้งแต่ว่าที่จริงอะมันมืดเด้ เที่ยวสุดท้ายเนาะ ในที่สุดก็จักหน่อยก็สิได้เมือแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ น้องอันก็สิสรุปเงินก่อนเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสินับเงินอยู่ไสตอนนี้เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง จักสิสรุปเงินอยู่ไส บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
อ๋อมันหอนนะ
มื้อนี้ เป็นมื้อ ที่ได้เงินหลายที่สุดของการแล่นเรือเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำขึ้นเด้น้ำขึ้นแถมก็มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวเนาะพี่น้องก็ถือว่าน้องอันโชคดีอีหลีเนาะที่ได้มา ที่ได้มา มาแล่นในมื้อก่อนจะห่อข้าวเนาะพี่น้องมันก็จะเฮ็ดให้ แบบว่าการสัญจรไปมาของคนในหมู่บ้านนะพี่น้องเพิ่นไปซื้อของเนาะมันก็จะเฮ็ดให้เพิ่นสัญจรได้หลายกว่าเก่าเนาะพี่น้อง พอแล้วมอด
บ่ต้องห่วง
มันก็สิเฮ็ดให้คนสัญจรไปมาได้หลายเนาะเดี๋ยว
บ่คนเดินไม่มาเนี่ยลำบากเขาบอก
สิ <laughs> เดี๋ยวสิท่าสรุปเงินเนาะพี่น้องท่าเบิ่งจักหน่อยหาบ่อนนับเงินก่อนเพราะว่ามันมืดเด้
ทางมันยาก เดี๋ยวเขาพูด
แล้วก็ตอนนี้น้องอันก็มาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องหลังจากที่เอาเรือไปไว้เนาะแล่นมื้อนี้ น้องอันคิดว่า น้องอันแล่นเรือมาเป็นเวลา เป็นปีเนาะพี่น้องเป็นปีกว่าแบบก็จำบ่ได้คือการแล่นมาจักปี แต่ว่าก็แล่นมาหลายเด้อเนาะพี่น้อง ถ้านับเที่ยวนี่ก็นับบ่ได้เลยเนาะ น้องอันคิดว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ได้เงินหลายที่สุดที่เคยแล่นมาเนาะพี่น้องโอ้น้องอ้น เป็นเที่ยวที่น้องอันแล่นได้หลายที่สุดเด้อพี่น้องแล้วก็น้องอันก็สิมานับเงินให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องว่ามื้อที่มันได้หลายที่สุดนะแล้วก็มื้อที่แบบรู้สึกดีใจที่สุดเนาะที่แบบว่าเออ แล่นเรือได้หลายปานนี้เนาะพี่น้องว่ามันสิได้หลายส่ำใดเนาะ สำหรับสำหรับการแล่นเรือนี่แบบสุดๆเลยเนาะพี่น้องของเที่ยวน้องอันเนาะที่น้องอันได้ เดี๋ยวน้องอันสิมาถอก ถอกออกมาเบิดในถุงเนาะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ชุบ สิได้เท่าไหร่เด้เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาสิมานับไปพร้อมๆกันเนาะ เอานับไปใหญ่ก่อน หนึ่งแสน สองแสนเนาะ สองแสน สามแสนเด้อพี่น้องสามแสนห้า ป้าพี่น้องตอนนี้เราก็นับใกล้สิแล้วเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวนับไปต่อให้มันแล้ว โอ้ยังอยู่พี่น้องยังอีกสิบพันเนาะสิบพันนี่นะบางเทื่อก็มีเงินของอันปนแน่เนาะเดี๋ยวสิรวมกันเลยเนาะตัวนี้สี่แสนเนาะพี่น้องสี่แสนห้าห้าแสนห้าแสนแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแสนห้าสองสี่ห้ารวมทั้งเบิดฉันแม่อะไรน้องอ้วนจะเฮ็ดรายการเนาะพี่น้องตอนนี้น้องอ้วนมันต้องน้องอ้วนเพิ่นวุ่นหลายเนาะเพิ่นวุ่นหลายก็เลยเอามานั่งนำกันน้องอันสิสรุปให้เนาะพี่น้องการเงินที่แลนเฮือได้ทั้งเบิดหักหักอันนั้นเนาะพี่น้องหักเงินทอนแต่เฮาบ่ได้หักน้ำมันเนาะรวมทั้งเบิดแม่นห้าแสนห้าแสนเจ็ดสิบพันกีบพี่น้อง
ได้พันหนึ่งเลยเนาะ
ดีใจเนาะพี่น้องห้าแสนเจ็ดสิบสองพันกีบเนาะเดี๋ยวน้องอันสิแปลเป็นเงินบาทคืนให้เลยเนาะพี่น้องว่าเงินบาทเท่าใดรายการสำหรับคลิปนี้น้องอันก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุดทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเอาน้องอ้วนดีก่อนเอาเฮ้ย
ดี
ดีเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายแน่บ๊ายบาย
บ๊ายบายเบิ้ง